เฮ้ยเจอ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 ไข่ระเบิดนะฮะ โอ้ เดี๋ยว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 สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArtRock Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับการเอาชีวิตรอดนะครับใน อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเคลียร์ของให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเราจะทำโกดังเก็บของนะครับ เพื่อที่จะแยกประเภทของนะครับ เพราะว่ามันรกเกินนะครับ จะหยิบอะไรก็หาของไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราทำอันนี้เสร็จแล้วก็จะเตรียมตัว ไป ตามหาป่าดงดิบใน อี พี หน้านะครับ ผมมีแผนว่าผมอยากได้ต้นไม้จากป่าดงดิบมาปลูกไว้แถวนี้นะครับ แล้วก็ทำการสร้างบ้านต้นไม้นะครับ ให้พวกนี้อยู่ แต่ก็กลัวอยู่อย่างเดียวก็คือ กลัวมันตัดไม้เราไปนะครับ ไม้ป่าดงดิบนะครับ กลัวมากเลย กลัวมันจะตัดไปทำ <laughs> อะไรไม่รู้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันดีกว่า ก่อนอื่นขอเป็นตอนเช้าแล้วกัน ผมขอนอนก่อน อยู่ท่านอนนะฮะ <laughs> เรามีทหารน้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ เปลี่ยนจากคนตัดไม้เป็น นี่ถือดาบนะฮะ ใส่เกราะให้แล้ว อันนี้ก็เปลี่ยนอาวุธให้ใหม่ เพราะว่าหนังสติ๊กพังไปแล้ว โอเค งั้นเราก็จะเริ่มด้วยการ ใช้ไม้เนาะ เออ เราหิวอีกแล้ว ต้องกินนะครับ เราไม่ค่อยมีอาหารนะครับ มีแค่ ผลไม้แตงโม แครอทพวกนี้ ไม้เราเยอะแยะนะครับ เพราะว่าพวกนี้ตัดไม้ได้เยอะอยู่นะครับ อ่ะ คลามไว้ อ่า ขอฝากไว้ก่อนพวกนี้ ยังไม่ได้ใช้เนาะ โอ้ เยอะมากเลย อ่ะ ไฟ ไฟ เอามาด้วย เอาไว้ตกแต่ง โอ้ เอา นี่ สอง สาม สี่ เป็นหลังคา โอเค สี่ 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 โอเคนะครับ ผมสร้างได้คร่าวๆแล้วนะครับ ก็จะทำเป็นชั้นวางสลับสีกันนะครับ นี่ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะใส่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ป้ายนะครับ เป็นแผ่นป้าย ซึ่งเราไม่น่าจะมีแผ่นป้ายนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองไปคราฟดูก่อนว่าได้กี่อัน กล่องอันนี้ต้องใช้ไม้นะครับ แล้วก็แท่งไม้ แท่งไม้ด้วย อันได้สิบสี่สิบห้าอันเหรอ แล้วเราก็วางสลับกันนะครับ แบบนี้ มันก็จะกลายเป็นตู้เก็บของ ปึ๊บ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  อันนี้ได้อีกหนึ่งอัน อันด้านนี้อีก อีกอันเดียว ชึบ อันไหนวะ อันนี้ โอเค ครบแล้ว อ้าว อันนี้ก็ขวานพัง หาก้อนหินกันยังไม่เจอเลยก้อนหิน หินอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง เอาไป เอาไป ไปไหนวะ เฮ้ย ไปไหนแล้ว โอ้โห วิ่งไปบ้าน <laughs> หาตั้งนาน เอาไป ไปทำงานต่อ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ นี่เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการ อ่า ใส่อันนี้ไฟ ไฟใส่เข้าไป ปึ๊บ <laughs> หัวทิ่ม ใส่ให้มัน นี่ โอเค เดี๋ยวจากนั้นเราก็จะไปตามหา น่าจะใช้หนังนะ เพราะว่าจะทำเป็นกรอบรูป กรอบรูปต้องใช้หนังนะ หาหนังก่อนนะ มีไหม นี่ครับผม ใช้หนังอย่างละหนึ่งนะครับ ไม้สี่ โอเค ผมต้องการหนังแล้วตอนนี้ หาไม่เจอแล้วหนัง หมดแล้วครับ เราก็ต้องไปฟาร์มนี่ไงได้อีกสองอัน ไป ลูกพ่อ เราไปหาหนังกัน หนังก็จะอยู่กับวัว วัวแล้วก็ เอ่อ อะไรนะ หมาป่า วัวกับหมาป่านะครับ เดี๋ยวเรามาย้ายพวกนี้ไป <laughs> รอก่อน อู้ หมาป่าอยู่ไหนนะ วัวก็ไม่มี ป่าแดง ปุ๋ยปุ๋ย ว้าว ไข่ระเบิด จะเจอไหมเนี่ย หรือว่าเราจะเสกไข่มันมาแล้วก็ฆ่ามันทิ้งซะ ไข่เราเยอะอยู่นะ ไม่เจอ เจอ เจอ เจอไข่ระเบิดอะฮะ โอ้ เดี๋ยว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  ไม่ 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 เกือบ เกือบ เกือบแล้วครับผม เช็คประชากรเหลือห้าคนนะครับ มีน้องเราตกน้ำไปแล้ว วิเกือบระเบิดเมื่อกี้น่ะ โอ้โห สุดยอดเลย อือ เกือบไปแล้ว ทำไมมันขึ้นไปเกิดจากข้างบน อือหือ อือหือ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวค่อยป้อนยา เดี๋ยวดูทหารก่อนเรา เสียเลือดไปแค่สิบเอง อีกตัวออกมา อันนี้ก็ไปสิบ เดี๋ยวตัวนั้นฮะโดน อาจจะโดนมีดก็ได้ เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว จัดการมันดิ โอ้ยิงโคตรแรงเลย ไปสำรวจก่อนนะว่ามันเกิดมาจากตรงไหนฮะ แถวนี้เหรอ มันมืดมืด มันมืดมืดมันก็เกิดได้เลยนะฮะ เกือบตายแล้ว ดีนะมาทัน โอเคเอาเป็นว่าเรา เช้าก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยแก้ใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ครบพอดีเลยนะครับ สุดยอดเลย ตรงนี้ก็ใส่เป็น เอ่อ พวกแร่ดีกว่า อาหารเดี๋ยวโซนนี้แล้วกัน อาหาร ตรงนี้ใส่ยา อ่ะ ยา ใส่พวกยา ไป พาเคลื่อนย้ายหน่อย เอ่อ แล้วก็พวกต้นไม้ดอกไม้เนาะ ต้นพืช อาวุธแล้วก็ชุด อะไรอีกวะ แร่ อ่ะ แร่ ประเภทแร่แล้วก็ คิดไม่ออก อ่ะ ย้ายมาก่อน ดิน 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 โอเค เราต้องใช้ดินด้วยอันหนึ่ง โอเค อันนี้ใส่ดิน ดิน อะไรที่เป็นดินใส่เข้าไป ไม้ ไม้ใส่เข้าไปครับ แท่งไม้ประตู อ่า บันได โอเค ตรงนี้เรา เดี๋ยวค่อยทำเตาเผาแล้วกัน เอาไว้ก่อน ตรงนี้ผมใส่เป็นแร่แล้วกัน พวกเม็ดแร่นะ เม็ดแร่แล้วก็อาหารเนาะ อาหารดิบด้วย เอาพืชผักออกมา อาหารแล้วก็ดอกไม้ พวกดอกพืช ต้นพืช เมล็ดพืช โอเค ชุดเกราะ อันนี้เราได้ใส่ไหม อ่ะ เอามาเป็นแบบแล้วกัน แล้วก็ดาบอันนี้ผมจะใส่มาเลย เป็นอาวุธ ส่วนอันนี้ก็เป็นเครื่องมือ ซึ่งเอาอันนี้แล้วกัน โอเค กล่องเต็มละ <laughs> ไม่รู้ว่าต้องใส่อะไรอีกไหม โอเค เราใส่เครื่องมือไปก่อน เดี๋ยวค่อยหยิบออกมาใหม่ อาวุธไม่เกี่ยวนะฮะ อาวุธอยู่นี่ ลูกก้อนหินก็เป็นอาวุธนะฮะ อ่ะ ไฟ ไฟฝากไว้นี่ก่อน ของพืช โอเค แร่ นี่ น้ำมัน ปิโตรเลียม อ่ะ เราจะเอาจากกล่องแรกมาก่อน ปึ๊บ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  ย้ายแล้วย้ายอีกเนาะของเราเนี่ย โอเค หมดละ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ ย้ายจนเหนื่อยนะครับ <laughs> ก็ยังเหลือแค่บางหมวดหมู่นะครับ ที่ยังไม่มีเพื่อนนะ มีไม้อยู่ในนี้ด้วย <laughs> เออ ใครเอาไปไม่ใส่วะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บกล่องพวกนี้ไว้นะครับ ค่อยเอาไปเพิ่มไปขยายอีกนะครับ เดี๋ยวไปเช็คกล่องนู้นดูก่อนนะครับ โอเค กล่องนี้มีครบนะเก็บไม้ไว้ในนี้ อันนี้เราเพิ่มกล่องไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นกล่องอีกแบบหนึ่งนะครับ ถึงจะไว้ได้ ไม้ไม้อยู่นี่ เครื่องมือนะครับ ผมจะฝังอันนี้ไว้ในดินนะ อันนี้แดงแล้ว ฝังปุ๊บ อ่า แล้วอีกอย่างก็คือ เตานะครับ เตา เอาเตาเดียวกัน ฝังไว้นี่ โอเค จากนั้นแล้วก็เผาพวกนี้ไว้แล้วกันนะครับ ฐาน เผาเผา แล้วก็เก็บของ เสร็จนะครับ ภารกิจของเราในวันนี้ เสร็จแล้ว เย่ เราได้ที่เก็บของแล้วนะครับผม เป็นไง โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาผจญภัยกันต่อนะครับโอเคนะครับ ผมหิวแล้ว ตอนนี้ <laughs> ผมจะตาย โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย